วันนี้มีนัดเอาแท่นชาร์จจอยด้วนเซนของเครื่อง PS5 ไปให้กับเพื่อนๆในราคาศูนย์ปกติปกติเพราะทาง aconztv ก็ได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาในตอนเวลาออกไปทำข่าวตามร้านเกมต่างๆในกทมถ้าใครได้ตามช่อง aconztv ก็จะเห็นบ่อยๆนะครับกับการแจ้งพิกัดเมื่ออุปกรณ์เสริมเหล่านี้มีวางจำหน่ายก่อนที่มันจะหมดไปอย่างรวดเร็วดังนั้นก็ค่อนข้างจะมีโอกาสได้พบเจอสินค้าของตัวเครื่อง PS5 มากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วก็เลยได้ซื้อติดไม้ติดมือมาด้วยก็เผื่อคนที่รู้จักที่อยากจะได้หรือแม้จะเป็นเพื่อนๆหรือจะเป็นแฟนๆในช่อง aconztv หากมีการทักทายมาว่าไม่สามารถหาได้ทาง aconztv ก็จะส่งต่อให้ในราคาปกติปกติไม่ได้มีการชาร์จเพิ่มแต่อย่างใดจนล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ได้มีคนตามหาอุปกรณ์ชิ้นนี้ในกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งนะครับมันก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวในวันนี้ขึ้นมาก็เลยได้มีการนัดเจอกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวกับคุณเติ้งหรือพี่เติ้งนั่นเองผู้ที่คร่ำหวอดในวงการวิดีโอเกมมากที่สุดในไทยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้และทางพี่เติ้งเองก็ทำการกรีดแกะโชว์เช็คของให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับและทาง aconztv ก็ถือโอกาสขอสัมภาษณ์พูดคุยกันในช่วงเวลาสั้นๆซึ่งก็ได้ทราบนะครับว่าพี่เติ้งเขานั้นเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้จองซื้อเครื่อง PS5 ได้ในรอบแรกด้วยนะครับกับทางร้าน NAS และก็ได้ถามเคล็ดลับในการจองของพี่เขาว่าพี่เขาจองได้ยังไงก็เรียกว่ามีการเตรียมความพร้อมอย่างดีนะครับทั้งการพิมพ์ชื่อที่อยู่ทุกอย่างไว้ให้พร้อมกับตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่มากกว่า1จอเพื่อง่ายต่อการก๊อปปี้ข้อมูลและวางโดยไม่ต้องสลับหน้าจอให้เสียเวลาแถมพี่เติ้งก็บอกด้วยนะครับในรอบ2หรือว่ารอบ3ไม่แน่ใจทางเขาเองก็มีโอกาสที่จะได้เครื่อง PS5 อีกเครื่องด้วยนะครับเพราะมาจากการจองที่ได้ลงชื่อจองไว้กับร้านดังร้านหนึ่งตั้งแต่ทำการสำรวจก่อน PS5 จะวางจำหน่ายแต่ทางพี่เขาเองก็มอบสิทธิ์ให้กับคนอื่นเรียกว่าพี่เติ้งเองมีเรื่องของโชคเข้ามาที่เลือกร้านลงชื่อจองได้ถูกที่ดีกว่า aconztv มากๆเพราะทาง aconztv เองก็ลงชื่อไว้กับ Sony Store ก็ไม่เห็นทาง Sony Store ห้างสยามพารากอนโทรมาเรียกให้ไปเอาเครื่องบ้างเลยก็เรียกว่าจิตใจพี่แกนั้นมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยเช่นกันแถมแกก็บอกด้วยนะครับว่าตัวแท่นชาร์จตอนที่กำลังคอยทาง aconztv เดินทางมาก็ไปเจอที่ร้านบานาน่ามาเหมือนกันแต่ก็นัดซื้อกับทาง aconztv ไว้แล้วซึ่งทาง aconztv ก็ไปเช็คดูนะครับก็มีวางโชว์ไว้ตามที่พี่เติ้งบอกไว้จริงๆจนสุดท้ายก่อนกลับก็อยากให้พี่แกแนะนำเกมเด็ดสุดในดวงใจที่คิดว่าทุกคนที่มีเครื่อง PlayStation จะ 4 หรือ 5 ควรที่จะได้สัมผัสและได้เล่นนั้นทางพี่เติ้งเองก็ได้แนะนำเกมนี้เลยนะครับนั่นก็คือ เกม Horizon ในภาคแรกนั่นเอง กับตัวเหตุผลที่ว่ามันมีความสนุกสนานทุกรสชาติ ทั้งตัวเนื้อเรื่องและระบบ gameplay ที่แกบอกว่ามันสนุกจริงๆ และท้ายนี้พี่เติ้งก็บอกนะครับ หากใครยังไม่เคยสัมผัสเกม Uncharted มาก่อน และอยากจะลองหรือเล่น ขอให้เริ่มเล่นตั้งแต่ภาคแรกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยไล่เก็บมาจนถึงภาคล่าสุด ส่วนจะเหตุผลอะไรนั้น ทางแกก็ได้บอกทาง aconztv ไว้แล้วนะครับ แต่ aconztv ก็ขออุบไว้แล้วกัน ถ้าหากใครไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เติ้งไว้ด้วย กับการสัมภาษณ์พูดคุยในครั้งนี้ และหวังว่าโอกาสต่อไปก็คงจะมีเวลาที่มากกว่านี้ได้พูดคุยกัน และทาง aconztv ก็ต้องขอโทษพี่เติ้งด้วยนะครับ ที่เดินทางไปถึงช้ามากกว่าปกติ เรียกว่าเลทไปเกือบชั่วโมงเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นการแบ่งปันสิ่งดีๆ ที่ aconztv ก็จะพยายามสร้างต่อๆไป กับการช่วยแบ่งปันในสังคมเกมเมอร์ประเทศไทย และที่ทำเป็นประจำๆเลยตอนนี้ก็ยังมีเรื่องของการซ่อมแซม หรือเป็นธุระให้กับการซ่อมอุปกรณ์เครื่องเกมต่างๆ ให้กับเกมเมอร์ที่ไม่สะดวก ไม่รู้ว่าจะเลือกส่งไปซ่อมที่ไหนดี โดยเฉพาะเกมเมอร์ที่อยู่ต่างจังหวัด ด้วยตัวราคาที่สมเหตุสมผลกับช่างที่มีความชำนาญจากย่านสะพานเหล็ก และนี่ก็เป็นเรื่องราวที่ aconztv นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับทราบกัน ในอีกมุมมองหนึ่งกับสังคมเกมเมอร์ในประเทศไทย และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ